เอาเลยครับ
โอเคครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนักเตะทุกๆคนครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่แบบช่วยกันทำงานหนักพวกเราทำงานยอมรับว่าทำงานหนักมากกว่าเดิม มากกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดครับแล้วก็ ผลก็ออกมาเป็นใจให้พวกเรา มีโอกาสในการต่อสู้ที่จะอยู่ไทยลีกครับ
มั่นใจขนาดไหนว่าจะพาหนองบัวรอดตกชั้นครับ
ก็ อันนี้มันต้องดูกันนัดต่อนัดครับเพราะว่า อย่างก่อนอื่นก็มันกว่า เราผ่านจุดแย่ที่สุดมาแล้ว ตอนนี้เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับก็ต้องสู้เท่านั้นที่จะอยู่รอด
พูดถึงนักเตะที่ยิง2ประตูหน่อยครับวันนี้
ก็เขาเป็นผู้เล่นที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจเวลาฝึกซ้อมเขาสูงอยู่แล้วครับก็วันนี้เป็นผลลัพธ์ ที่เขาฝึกซ้อมตั้งใจมาทั้งหมดครับคือเขา มีส่วนร่วมกับทีมมาก
เกมหน้า ไปเยือนกลับไปเล่นในบ้านเจอบุรีรัมย์คิดไงบ้างครับ
ก็เรากลับไปเล่นที่บ้านของเราก็ถือว่าเจอบุรีรัมย์จ่าฝูงตอนนี้ก็เป็นเกมที่ยากครับ แต่แน่นอนครับว่าเราไม่ยอมแพ้อยู่แล้วเราต้องสู้เท่านั้น
พี่กำจะคุมจนจบเลยไหมครับหรือว่าจะมีใครเข้ามาก่อนจบฤดูกาล
อันนี้ผมไม่ทราบเกี่ยวกับทางบอร์ดบริหารจริงๆครับแต่คิดว่าเขาน่าจะให้พี่กำทำจนจบฤดูกาลนี้
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับผม